นะครับภาพที่ทุกท่านทุกคนเห็นนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการ รับชม แล้วก็ขอให้ชม เป็นกรณี นะครับ ศึกษา นี่นะครับเราก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรง แต่เวลาเขาดึงเชือกนะครับ ถ้าเขาดึงเชือกถ้าเราไม่คุ้มกันไว้เชือกไม่เหลือนะครับขาดหมดนะครับ
พี่เอาดันมันมาข้างหน้าอีกนะท่านมาข้างหน้าอีกเออนั่นแหละอีกอีกอีก
เพราะว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ มีพละกำลังเยอะมากนะครับทุกคน
อีก
พอดีก็เลยว่าอย่างนั้น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พอมีวิธีอยู่2วิธี
ดันนะเออ
นะครับ ก็วิธีหนึ่งก็คือนี่แหละเราช่วยกันเอาควานมาช่วยกัน
เอาเลย
ปฏิบัติ โดยเขาเรียกว่าโดยละม่อมนะเนาะ ก็คือปฏิบัติ อันนี้คือเป็น กรณีแรกนะครับเราก็จะให้ควานเนี่ยช่วยกัน ลองดูก่อนนะครับว่า เขาจะมีอาการรุนแรงประมาณไหน นะครับจะมีอาการรุนแรงประมาณไหน เราก็จะลองมาทดสอบก็เลยแจ้งแล้วก็คุยกันบอกว่าพอมีควานมาช่วยไหม นี้ต้องการเผยแพร่ ให้ ในเชิงศึกษา ให้ควานรุ่นใหม่ๆนะครับ ได้นำไปใช้ ในโอกาส ข้างหน้า เพราะว่าพวกเราคนเลี้ยงช้างควานช้างนะครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาส ที่
เดี๋ยวสองขาเลย
จะต้องได้ใช้นะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับ เพราะว่าจะ ได้นำมาเผยแพร่ ในเชิงศึกษาอยากจะให้ควาน รุ่นใหม่ๆนะครับได้ ดูเอาไว้เป็นความรู้เพื่อที่ ในวันข้างหน้าเราจะได้นำไปปฏิบัติ ใช้นะครับ ปู่ว่ามีแน่นอนแหละ เพราะว่าเราเลี้ยงช้างพลายนะครับเจ้าจะมีอาการตกมันนี่แหละ สำคัญที่สุด เพราะว่าปีนี้ช้างตกมันเยอะมาก นะครับ แล้วก็ตกนานด้วยนะครับตกนานด้วย ตกนานจริงๆอย่าง พี่ชัยเนี่ยเขาเพิ่งตกครั้งแรกก็ตอนนี้ก็ ปาก็ไป5 เดือน พ่อเตก็6 เดือนกว่านะครับถือว่าไม่ธรรมดาจริง